เอานะครับ ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พวกผมรายการ lopkmz tvzzz นะครับ วันนี้ผมมาเล่น สงครามเตียงนะฮะ <laughs> ก็มาดูกันว่าผมจะชนะที่เท่าไหร่หรือ จะได้ เตียงใครจะพังก่อนกันนะครับ หรือผมจะน่าจะชนะนะ เอ้ยทำไมกูเรียกบล็อกไม่ได้วะทำไมกูลอยได้วะ อันนี้เขาคือว่าเขาครบแล้วใช่ไหมกูเข้ามาเนี่ย <laughs> ไม่รู้นะครับ ก็ต้องรอ <laughs> โอเค ช่วงนี้ก็อัดคลิปยาวๆไปเลย อัดคลิปยาวๆไป อัปโหลดคลิปก็ยาวๆไป <laughs> โอเค ก็คนติดตามผมก็ 31 นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเค ใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะเขียนในล่างๆเลยนะครับ ก็มาเล่นกับผมได้นะครับ โอเค ก็ต้องรอเวลานับนะ ก็เพิ่งเปิดใหม่ครับ โอเค เซิร์ฟนี้ ผมไม่เป็นแอดอะไรนะ แต่ทำไมผมลอยได้นะ ทำไมคนอื่นลอยไม่ได้ทำไมผมลอยได้ มันเห็นตัวผมหรือเปล่าวะ ฮัลโหลครับวันนี้ที่รักทำไมมายืนนี่เนี่ยที่รัก ที่รักเห็นเราไหม ถ้าทางจะไม่เห็นผมนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เอ้ยมันเห็นหรือเปล่าวะเอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> fail fail ไอสัตว์ fail เฮ้ยมันเห็นกูเปล่าวะ fail เฮ้ยมัน มองหน้ากูแต่ไม่เห็นนะฮะท่านผู้ชม fail นะฮะ fail ฮะ <laughs> ไม่ใช่มัน fail จริงเว้ย เฮ้ยมัน fail วะมันเห็นกูหรือเปล่าวะ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยกูสีอะไรเนี่ย เฮ้ย fail หรือเปล่าวะ <laughs> ไอ้เหี้ย fail หรือเปล่า มึงไม่เห็นกูมึง fail หรือเปล่าไอ้หนู เฮ้ยทำไมผมเป็นอมตะนะฮะ เดี๋ยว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  <laughs> ดูดูดู เรามาเจอกับ map ที่พื้นที่ว่างเปล่านะครับ ก็ไม่มีบ้านเมืองหรือไม่มีเกาะอะไรนะครับ ก็ไม่มีเตียงนอนนะครับ ก็มีผมเล่นคนเดียวนะครับ น่าอายมาก ทุย <laughs> ไอสัตว์ โอเคนะครับ กลับมานะครับ ก็มีนี่ไงตรงนี้เลยนะครับ พิมพ์กันไป พิมพ์กันไปนะครับ ก็เมื่อกี้ผมได้ออกแล้วเข้าใหม่เลยนะครับท่านผู้ชม รอแป๊บครับ รอห้องก่อน <laughs> ดูมันพิมพ์อะไรกันนะ มันมาจีบกันใน Minecraft นะครับท่านผู้ชม นะฮะ มีด่านด้วยอะไร <laughs> กูรู้ว่าประเทศไทยเฮียมึงเขียนประเทศไทย กูก็รู้ว่าประเทศไทยอะไรนะ โอ้มีการจีบด้วยนะฮะเดี๋ยวเราแจ๊บนะ บอบอก <laughs> บอบอก <laughs> กวนตีนนะครับท่านผู้ชม <laughs> จะมาเล่นไมน์คราฟมาจีบกันนะเพื่อนเอ้ย ไอ้หำ จะมาเล่นไมน์คราฟหรือจะมาจีบกันเนี่ย ไม่รู้เลยว่า นี่เป็นเกมไม่ใช่เฟซไม่ใช่ไลน์ที่จะมาจีบกันนะ ก็เข้าใจกันด้วยนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมกูต้องทำเสียงแปลกๆไอ้เหี้ยรอไอ้เหี้ยคนฝรั่งก็มาคนฝรั่งเลย ไอ้ งาน ไม่หลุด ไม่หลุด นะมันเกิดการด่าขึ้นนะฮะคุยสวัสดีค่ะ คุย นะครับมันด่าใครไม่รู้นะเราขอเสียครับ <laughs> โคตรเฟี้ยวนะท่านผู้ชมโอเคเกียนไป คุยแปลว่าหำ ต่อแถวดิ โอ้ยมีระเบียบด้วยไอ้สัตว์ถ้ากูเป็นแอดไอ้เหี้ยกูเตะออกหมดเลยไอ้หน้าหี เฮ้ย อะไรเนี่ยใครมีรถ มี เอาไอ้เหี้ยเขียนผิด เดี๋ยวเขียนถึงแล้ว ออกยังโอ้ยังครับยัง เขียนนะท่านผู้ชมเฮ้ยกูจะมาเล่นกูจะมาพิมพ์เนี่ยไอ้เหี้ยคนก็นานเอ้ยมันก็นานเหลือเกินเหี้ยคุณปิดบังผม เฮ้ยเอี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 ย เฮ้ยผมเข้าทันหรือเปล่าวะ เฮ้ยผมเข้าทันหรือเปล่าวะ เฮ้ยอย่าเฮ้ยเข้าทันเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเข้าทันครับท่านผู้ชมได้เล่นแล้วอีอ่ะ เฮ้ย ไอ้สัตว์ ก็จะให้เล่นโอ้โห ขอโทษคำหยาบด้วยนะ พอดีติดคำหยาบเยอะเกินก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ ก็ กลับตีนเลยก็แล้วกัน <laughs> มากราบรถกู โอเคครับรอนะ2 นาทีนะเดี๋ยว ผมจะอยู่กับผู้หญิงนะ โชว์เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วหน่อยไหนผู้หญิงสีอะไรกันบ้างครับ เสียงดังก็ขออภัยนะจังหวะนี้นะก็ ผม รถมันผ่านไปมานะบ้านผมมันติดกับ ถนนคนเดินนะคนเดินมากมายนะ จักรยานก็มี3 ล้อก็ดี ขี่ฟรีทั่วไทยนะครับเดี๋ยว <laughs> อ๋อ ไอ้กรที่อะไรเนี่ยโอเคนะเราจะเลือกสีอันนี้กันเลยเขียวนะโอเคเด่นกว่านะเขียวนะ ใครจะเลือกสีเขียวก็เฮ้ยสตีฟนายเลือกสีเขียวเราเลย สตีฟเพื่อนเพื่อน เพื่อน ตอนนี้บ้านผมร้อนมากครับ ถ้าผมเอาโทรศัพท์ใส่พัดลมเนี่ยน่าจะอันนั้นนะ น่าจะเสียงพัดลมจะลมมานะฮะ โอ้โห ก็เวลาเล่นผมก็มือเปียกนะฮะท่านผู้ชม <laughs> ก็ถ้าผมตายเยอะขออภัยนะครับ ผมไม่โชว์เทพให้ดูนะฮะ โอเค ผมจะไม่ยุ่งกับแชทแล้วฮะ โอเค ก็รอเล่นอย่างเดียวนะ ใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะเขียนให้ด้านล่างเลยนะครับ โอเค ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ โอเค ผมไม่ได้มาโปรโมทอย่างเลย ผมจะมาเล่นเตียงนอนสักตาดีว่า คนเขาล่ำลือกันว่ามันสนุกดีเซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดด้วย ถ้าสนุกยังไงก็มาเล่นกันนะ เขียน IP ด้านล่างนะครับท่านผู้ชม ก็มาเล่นกับผมทีมผมได้นะครับ ก็ <laughs> ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย แดงหนึ่ง กูเขียวสองเว้ยสัตว์ <laughs> โอเค แล้วขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ ที่ผมพูดคำหยาบไปมัน แรงนะครับ ก็ใครที่ยังไม่18บวกนะครับ ห้ามดูนะฮะคลิปนี้ 18บวกนะครับ เอ้ย ลามกไอ้สัตว์ โอเค รอนะฮะ รอจนด่ากูเปียกแล้วเพื่อน จะเล่นตอนไหนเนี่ย โอเค มีสีเขียวกี่คนนะหนึ่ง หนึ่ง สอง มีกูคนเดียวก็เฟี้ยว เอาดิ นะฮะ มันให้ผมอยู่สีเขียวคนเดียวนะท่านผู้ชม ดูมันทำ ไม่เป็นไรนะสีเขียวนะ ผมจะอยู่สีเขียวนะ โอเค หรือว่าจะย้ายสีดีวะ ถ้าสียังไม่ครบว่ามันจะไม่ให้ไปเหรอ มันก็อยู่สีเขียวดิ เฮ้ย นั่นไงฮะ โอเค มีสีเขียวหนึ่ง สอง ผมนะ แล้วก็ใครอีกไหมบ่าวะ มีใครไม่เอ่ย ตอนนี้ มือผมเปียกแล้วฮะท่านผู้ชม พูดง่ายครับ โอเค ผม สีเขียว สีเขียวไหนแล้ว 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 โอเค หนึ่ง สอง นะฮะ สายแดงนี่น่าจะเยอะสุดแล้วนะฮะ แต่มันจะ เอ้ย สามแล้วเว้ย เฮ้ย สีเขียวเพื่อน สีเขียว เฮ้ย เรามีเพื่อนแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือคนฝรั่งนะฮะ คนฝรั่งหรือเปล่าวะ เพื่อน <laughs> ทำไมมึงต้องวิ่งหนีอยู่ได้ เฮ้ย กูไม่สับประหลาดด้วยเพื่อน โถ่เอ้ย เพื่อนเอ้ย ทำไมเพื่อนเปลี่ยนสี ถ้าผมอยู่ทีมมือเปล่านี่น่าจะดีนะ <laughs> เฮ้ย กูจะเล่นตอนไหนวะไอ้หำ กูจะเล่นเปล่าเนี่ย โถ่เอ้ย ไม่น่าเลย รอนานซะงั้น โอ้ย ท่านผู้ชม จะดูเนี่ย มันรอนานทำไมวะ โอเคนะ ผมก็ต้องขอตัดคลิปนะครับ ไปเล่นกันเลยนะ ไอ้เหี้ยนี่มันรอเหี้ยอะไรกันไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดคลิปต่อไปเล่นเลย โอเคนะท่านผู้ชมก็มาอยู่กับสงครามเตียงแล้วนะฮะก็เมื่อกี้รอนานมากครับจนดากเปียกเลยนะครับ <laughs> โอเคเราจะมาโชว์โหดให้โลกรู้เลยนะว่าผมจะโหดแค่ไหน เฮ้ยเพื่อนเราขอด้วยดิ เพื่อนเดี๋ยวสงสารหน่อยเพื่อนเพื่อน เพื่อนโอ้โหทำไมมึงเอาเยอะมาเพื่อน สงสารกูหน่อยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน เออมึงเหี้ยมึงได้เยอะแล้วเพื่อน <laughs> ไอ้เหี้ย กูได้แค่8อันเองไอ้สัตว์มึงได้แค่30นะเพื่อนเอ้ย แบ่งกูบ้างเถอะเอ้ย โอ้ยเพื่อนโอเค10อันก็เฟี้ยวได้นะดูกันเลยนะผมจะโชว์โหดให้โลกรู้เลยนะ กดยังไงวะไอตัวเนี้ยซื้อของโอ้โอ้โอ้อ๋อ นี่ฮะอย่างแรกที่ผมต้องการนะอิฐบล็อกนะครับโอเคบล็อกนะครับโอเค ก็ผมจะต่อไปเอ้ยเหล็กกูได้เหล็กมาไงวะ เฮ้ยสีเหลืองมันไปยึดทองแล้วโอ้ยแหลกตอนนี้แหลกมากฮะกระตุกมากฮะ แหลกหรือกระตุกก็ขออภัยนะฮะ โอ้โหเน็ตผมมัน เน็ต บ่าวไทยบ้านนะฮะก็เน็ตกากนะเน็ตตัวเองนะไม่ใช่ไวไฟหรูหรานะแค่ไหนนะครับ พูดเลยบ้านผมยากจนอ่ะไม่มีอะไรจะทำอ่ะเพื่อนเอ้ย โอเคอย่างสองอาหารนะฮะขาดไม่ได้เลยนะฮะ โอเคแล้วก็ดาบอีกหนึ่งฮะเฮ้ยดาบได้ไหมวะโอ้เฮียดาบเป็นชาร์จเลยเว้ย ไม่เป็นไรเว้ยต่อไปตรงกลางเลยดีกว่านะท่านผู้ชมไม่รีรอแล้วบริโภคมากมายแล้วครับ วิธีการต่อบล็อกนะให้ต่อข้างหน้านะโอเคต่อหน้าไปอย่างนี้เลยนะโอเค ถึงจะได้ดูข้างหน้าด้วยนะครับว่าศัตรูเขาจะ ยิงธนูมาหรือเปล่านะ นี่ฮะต่อไปเลยฮะต่อไป โอเคนะนี่ฮะต่อไปข้างหน้าเลยฮะนี่ what the fucking โอ้ยตาย ต่อหน้าก็ยากเย็นนะ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะเว้ย จะได้ดูศัตรูด้วยนะว่า เขามีอาวุธร้ายแรงหรือเปล่า นะครับก็นี่เปิดไป โอเคฮะ เดี๋ยวไม่ <laughs> เดินอยู่ดีก็จะตกตายนะท่านผู้ชมดูมันมือเปียกฮะของผม ถ้าผมมาใส่พัดลมมันก็จะไม่ได้มันจะไม่ได้ยินเสียงผมนะว่าจะยินเสียงลมมานะ มันเป็นอะไรที่ <laughs> ไม่ดีเท่าไหร่เลย โอเคฮะยังไม่มีสีไหนจะแตกนะฮะเตียงนอนยังไม่แตกนะฮะ ผมต้องเป่าลมให้หน้าจอนะว่ามันเปียก <laughs> หน้าจอคงจะเหม็นแย่ฮะ <laughs> หลอกๆนะผู้เล่นนะ ฮะเรามีวิธีครับที่จะไปทุบเตียงแบบขั้นเทพนะฮะ อย่างแรกฮะให้คุณต้องมีดาบหรืออิฐบล็อกเยอะๆนะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าทำไงครับ ให้ท่านผู้ชมรู้ไปเลยว่า อย่างผมนี่ไม่ธรรมดา โชว์หัวได้ทุกเมื่อมันต้องใช้อะไรวะโอ้นี่ไง อ๋อทำไมกูได้3อันวะ โอเค เอ้ยมันใช้อะไรวะไม่รู้ละเอ้ยมันใช้อันนี้ไหมมันใช้นี้มันใช้นี้ หรือเปล่านะใช้นี้เปล่าโอเค ต้องลองดูแล้วครับ โอเคฮะโอ้ยเล็ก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 ไอสัตว์แม่งมันเร็วอ่ะ แบ่งเพื่อนบ้างดิ ปะโถถังกระมัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง โอเคครับมีแค่นี้เราก็เฟี้ยวได้นะโอเค เป็นทางการนะท่านผู้ชมผมจะไปนี่ฮะ วิธีการไปนะฮะให้คุณหลอยไปเลยครับ <laughs> หลอยไปเลยครับ หลอยไปเลยฮะ นี่มันคงจะ เก็บทองนะท่านผู้ชม เราก็หลอยไปเลยฮะอย่าไปหัวซานะฮะทอง ถ้าเราไปตีเตียงเมื่อไหร่นะมันแตกนะฮะเราตีมันเมื่อไหร่มันก็จะตายนะฮะ ตายแล้วมันจะไม่เกิดอีกนะฮะท่านผู้ชม โอเคเราจะหลอยไก่ไปเลยฮะท่านผู้ชม เป็นอะไรที่มันกำลังวุ่นวายกันอยู่ตรงกลางนะฮะตรงกลางที่ต่อฮะ โอเค โอเคฮะไปดิ เปลี่ยนเวลาให้เพื่อน เป็นอะไรที่น่าอายขายขี้หน้ามากครับสำหรับผม มือเปียกนะท่านผู้ชม เป็นอะไรที่บ้ามากเลย คลิปนี้ต้องยาวๆแล้วครับ <laughs> ทำไมผมไม่ stream นะฮะ ทำไมผมไม่ stream นะ เน็ตผมไม่ดี stream ไม่ได้โอเคครับมีดาบแค่นี้ก็เฟี้ยวได้นะท่านผู้ชม โอเคใกล้ถึงแล้ว มันยังไม่รู้ตัวหรือเปล่า โอเคมันยังไม่รู้ตัวเฮ้ยเพื่อนต่อไปเลยเพื่อน go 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 โอ้โหต่อเฉยๆก็ตกตายนะท่านผู้ชมดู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  เพื่อนต่อไปต่อไปต่อไปเราคือนักหลอยไก่เพื่อนมันไม่รู้ตัวหรือเปล่านะฮะ ถ้ามันรู้นี่มันต้อง รู้นะฮะโอเค นี่ฮะผมมาใส่พัดลมเรียบร้อยแล้ว <laughs> โทรศัพท์ผมมันคือว่าผม ร้อนมากครับตอนนี้ โอเคถ้าเสียงผมไม่ยินก็ขออภัยนะฮะ โอเค ไปไปไปเพื่อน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 ต่อไปต่อไป ไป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 นะครับนั่งยองๆอย่างนี้มันคงจะไม่เห็นนะว่าเรากำลังหลอยไก่บ้านมันนะครับ ไปเพื่อนไปเราดูทางให้อยู่เพื่อน เฮ้ยหน้าคนหนึ่งจะรู้หรือเปล่าคนหนึ่งรู้หรือเปล่า ยัง โอเคเพื่อนโอเคโอเค โอเคฮะ โอเคฮะ เราต้องทำตรงนี้ให้เพื่อนเวลาวิ่งหนีนะโอเคโอเค โอเคโอเคไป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 เพื่อนไปไปไป ยังไม่รู้ตัวครับท่านผู้ชม มันยังไม่รู้ตัวเพื่อนฮัลโหลฮัลโหลยังไม่รู้ตัวเอาตกตายหนึ่งแล้ว ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวเพื่อนเพื่อนเราดูให้อยู่เพื่อนไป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  ไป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  ไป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  โอเคมันยังไม่รู้ตัวนะท่านผู้ชม ดูจังหวะนี้ ดูจังหวะนี้ฮะท่านผู้ชม โอ้โหยังไม่รู้ตัวไอสัตว์เสร็จแน่สีน้ำเงินไอ้เหี้ยทีมแรกเลยที่มึงต้องได้ออกแล้วเพื่อน เฮ้ยมันรู้ตัวแล้วฮะท่านผู้ชมมันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้ว มันรู้ตัวแล้วฮะเคมันรู้ตัวไม่เป็นไรเพื่อนเอามันเอามันเอามัน มาดิมาดิ สตรีลีกของเรานะเราคืออ้อมหลังเทียบร้อยแล้ว <laughs> ช่วยเพื่อนลงเลยเหรอเฮ้ยจะช่วยเพื่อนด้วย โอเคมาดิ มาดิ เฮ้ย ใจเข้ามาใจเข้ามา ใจเข้ามานี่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  ใจเข้ามาเพื่อนเราไม่กลัวเว้ยระดับไงระดับนายมันถือว่าจอก ฝีมือเราขั้นเทพแล้วเพื่อนนี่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  นี่นี่นี่ดู ดูฝีมือเราไว้เพื่อน เราไม่อ่อนแอที่นายคิดนะเพื่อนเอ้ย อุ้ยไปแล้วครับจังหวะนี้อู้ชาร์จชาร์จชาร์จเข้าไปเลยครับท่านผู้ชมชาร์จเข้าไปแล้วชาร์จเข้าไปแล้วชาร์จไปแล้วชาร์จเข้าไปแล้วอู้หู จังหวะนี้ฮะได้ สิ้นพระชนม์มาเรียบร้อยนะฮะ <laughs> ฮาแดกว่ะโอเคก็ถือว่าดีนะเราต่อทางเสร็จสำเร็จแล้วเวลามันแปลทองนะฮะร้อยไก่เลยนะฮะท่านผู้ชม โอเคเป็นอะไรที่ดีโอเคเราก็เริ่มแรกเราต้องทำดาบก่อนนะ โอเคดาบแล้วอาหารเราบล็อกไปได้เมื่อกี้ฮะทำดีแล้วฮะโอเค ก็สู้ๆต่อไปนะบอกตัวเองนะ <laughs> โคตรบ้าเลยโอ้โห โอเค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 ทำต่อไปทำต่อไป เรามีธุรกิจต้องทำเยอะนะฮะท่านผู้ชม โอ้ยทำไมบล็อกกูไม่ได้วะ นี่16อัน10 40โอเค เฮ้ยเตียงนอนเราปิดยังวะฮัลโหลฮัลโหลเตียงนอนเราปิดยังเตียงนอนเราอยู่ไหนวะ โอเคเราต้องปิดเตียงนอนเราก่อนนะเดี๋ยวแม่งไม่โอ้ยห่วงเตียงนอนอยู่เว้ย โอเคครับปิดเตียงนอนไปเลยครับท่านผู้ชม ไม่งั้นเราเตียงนอนเราแตกง่ายแน่นอนนะโอเคปิดแค่นี้ก็ภูมิใจละ ใครมาขายอะไรแถวนี้วะ โอเคเรามาเอาอาหารก่อนนะฮะท่านผู้ชมแล้วเราจะไปบุกกัน ไปแบบเมื่อกี้เลยนะฮะแต่เราจะ ชาร์จเลยตอนนี้เราเอาชาร์จเลยนะฮะ แหลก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 ก็ขอไปกระตุกก็ขอไปนะ เป็นอะไรที่หัวดอมากสำหรับเครื่องผมกระจอกกระจอกนี้โอเคฮะท่านผู้ชมไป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  เฮ้ยไม่แน่ผมก็ตกตายก่อนที่จะไปถึงฮะ ดูดิ วิ่งก็ไม่ไปฮะ เราจะเดินอย่างนี้ไปนะท่านผู้ชม อย่างที่มันไม่รู้ตัวนะว่าผมกำลังย่องย่อไป <laughs> อันนั้นมันรู้ตัวแล้วนะท่านผู้ชมดูมาเตรียมตัวแล้วตั้งฐานเตรียมตัวแล้วนะท่านผู้ชม ก็ไม่เป็นไรฮะผมก็มีสูตรของผมแน่นอนนะฮะ โอเค ตั้งฐานมาแล้ว จังหวะนี้ โอเค เราติดใจทีมเดิมนะ โอเคมา เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง ก่อนที่จะชาร์จด้วยเพื่อน เราขอทำอันนี้อะไรเนี่ยหนึ่งได้ไหม มา ตอนนี้ผมไม่กลัวตกแล้วฮะ ตกนี่ก็ตายฮะ <laughs> ไม่กลัวแต่ตกก็ตายฮะท่านผู้ชม เฮ้ยบัดดี เฮ้ยเกือบตกตายเว้ย ชิบหายแล้ว ดูมันต่อฮะ มันกลัวผมมากฮะ มึงต้องไฮไฟกูแล้วเพื่อน มึงขึ้นไปไหม ลงมาดิ มึงต้องไฮไฟแล้วเพื่อน ต้องไฮไฟกูแล้วล่ะ มึงต้องไฮไฟกูแล้วเพื่อน เอาเพื่อน สัตว์มึงต้องไฮไฟแล้วเพื่อน มึงต้องไฮไฟแล้วเพื่อน อุ้ยแต่มันดาบเหล็กนะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรฮะ เราขอต่อไปทางนี้แล้วกัน โอเค นี่ <laughs> อะไรที่เฟี้ยวเลยเพื่อนเอ้ย ยอดมากฮะจังหวะนี้ นะฮะ ทำให้ทีมอื่นโจมตีได้สบาย โอเค เพื่อนๆปิดมาบังไว้ <laughs> มันยังไม่รู้นะว่าผมจะมันรู้แล้ว แต่ผมจะไปด้านนี้ฮะ ทำให้มันงงไปเลยว่า เซียนอย่างผมมาเล่นอย่างนี้ไม่ได้ละ เล่นแบบกระจอกแรกไม่ได้ละ โอเค เสร็จหนึ่ง ขึ้นมาดิเพื่อนเอ้ย เราไม่เคยเกรงกลัวใครๆหน้าไหนหรอกเว้ย นี่เรามีดาบเป็นชาร์จนะฮะ โอเคมาไอ้นี่มา เจอพอดี <laughs> กระโดดถึงว่ะวันเนี้ยชาติเนี้ยโอเค โอเคฮะจังหวะนี้มันชุลมุนกันมากนะฮะ เฮ้ยเพื่อนมาช่วยหน่อยดิเพื่อนเพื่อน แบ่งกำลังมาช่วยเราหน่อย เราตายนี่ทีมเราล่มผมตายนี่ทีมเราล่มจมแล้วเอ้ย <laughs> คิดว่าตัวเองสำคัญนะเฮ้ยสีเขียวมาแล้วสีเขียวมาแล้ว ชาร์จเลยฮะจังหวะนี้ โอเคฮะลงมาชาร์จเลยลงมาชาร์จเลยฮะจังหวะนี้โอ้ยเป็นอะไรที่แน่วแน่กำลังใจมาแล้วฮะโอ้โหตายเลยสัตว์ กำลังใจมาครับเมื่อกี้ทีมผมฮะกำลังใจมาแล้วฮะโอเคสู้ต่อไปนะอย่าถอยโอเคผมจะไม่ถอย <laughs> โอเคเฮ้ยสีน้ำเงินนะฮะ เตียงนอนแตกที่เรียบร้อยเฮ้ยสีกูหรือเปล่าวะเฮ้ยเดี๋ยวใช่สีกูหรือเปล่าวะ เดี๋ยว เฮ้ยใช่สีกูแม่งชิบหายเอ้ย เฮ้ยเราสีเขียวเราสีเขียว โอ้ยเหี้ยรอดตายสัตว์เอ้ยกูว่าสีน้ำเงิน ถ้ากูเป็นสีน้ำเงินเตียงนอนแตกแล้วเนี่ยโอ้โหทำให้กูตกใจว่ะเพื่อน โอ้ตกใจมากกับจังหวะนั้นโอเคก็ไม่เป็นไรตกใจแค่นิดเดียว ไม่เป็นไรไปมั้ง โอเคทำอาหารมาเลยฮะ อาหารนี่ขาดไม่ได้นะท่านผู้ชม แล้วก็เนี่ย แล้วก็ อย่างนึงขาดไม่ได้ก็คือบล็อกนะฮะผมชอบมากฮะสำหรับบล็อก บล็อกนี่ผมชอบมากพูดเลย มันเอาสามารถซาร์ดได้นะแล้วก็อย่าลืมไอ้นี่ฮะจุดตัวประจำผม โอเคเวลาขุดบ้านคนอื่นเฮ้ยมันหายไปไหนหมดวะ น่าจะไม่อยู่แล้วนะเอ้ยสีเงินเตียงแตกแล้วฮะท่านผู้ชม ก็สีที่ผมชาร์จเมื่อกี้หรือเปล่าวะโอเคสีนั้นแหละ เหลือ2คนนะ สีเขียวเฮ้ยอยู่ตรงโอ้ยสีเขียวคุมเหรอวะตรงนั้นน่ะ ไม่ได้เราจะไม่สนใจเราจะไปเก็บ อาหารทำไมกูแดกไม่ได้ My goodness โอเค โอ้ดู หัวร้อนเลยสัตว์ตายเยอะ <laughs> อุตส่าห์ เตียงยังไม่แตกก็หัวร้อนขนาดนี้แล้วนะท่านผู้ชม เฮ้ยสีแดงสีแดง เดี๋ยวรู้ตัวแล้วว่าผมมาฮะสีแดงฮะ สีแดงผมมาเคลียร์แล้วสีแดง สีแดงมันกำลังเปลี่ยนกับเตียงที่ไม่เป็นสมประกอบของมันนะ ตายผมแน่นอนนะถ้ามันไม่รู้ตัวนะตายแน่นอนนะ มันตายหรือผมจะตายนี่แหละฮะ เคมันเห็นหรือเปล่าวะ เห็นหรือเปล่าวะ ไอ้เชี่ยมาไหมอะเพื่อน มึงมาตายมันทำไมเพื่อนเอ้ย ดูดิฮะถ้ามันไม่มานะผมได้ฆ่าไปแล้วนะ เป็นอะไรที่หัวคุยมาก เฮ้ย ไงมันมาแล้วฮะ โอเค เฮ้ยบิ๊กแมนเอาเกือบตกตาย ผมไม่น่าเชื่อชีวิตกูยังอยู่รอด แชะ แชะนี่ไงยึดแล้วฮะตรงนี้ แล้วสีแดง เอาสีแดงขึ้นแบบไหนวะเพื่อน ไม่หัดรอเลยเว้ย เอาสีแดงหาย ชิบหายแล้ว แล้วสีแดงหายไปไหนวะ ฮัลโหล my name is สีแดงจ๋า สีแดงสีแดง สีแดงจ๋าหายไปไหนเนาะ มาลักไก่เสยนี่บ่ โอเคฮะสีแดงมันเป็นที่หายเรียบร้อยแล้ว สัตว์แม่งหายไปเลยฮะท่านผู้ชมได้ของแล้วมัน หายไปเลยนะฮะไม่เป็นไรเราคุมสีแดงแล้วกันเอ้ยเราคุมสีเงินแล้วกันเฮ้ย สีเงินจะกลับมาฐานด้วยเอาดิ ใจกลับมาเพื่อนเราต้อนรับเสมอ <laughs> เมื่อเธอหายไป โอเคคลิปนี้ยาวๆครับคลิปนี้ยาวๆเลย กว่าสงครามเตียงจะจบกว่าผมจะตายนะ10 ปีนะฮะ จะถึงหรือเปล่าวะ วันเดียวเอ้ยเล่นอยู่นี่ เอ้ยเตียงผมยังไม่แตกเลยนะ4 คนครบนะฮะ โอเคเราจะมาทำชุดเกราะ เนี่ยชุดเกราะที่ผมต้องการเหมือนกันนะ ป้องกันเราสุดยอด โอเคแล้วก็บล็อกฮะขาดไม่ได้เลย โอเค26บล็อกครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากโอเค เราจะไปเอาทองกลางอะไรนะว่าสีในคุ้มผมเคลียร์หมดฮะแน่นอนตานี้ หรือเปล่านะ เฮ้ยมันไปสีเราฮะ เอาแล้วสีเราหายไปไหนหมดวะ เอ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แตกก็ไม่เป็นไรฮะเราไม่สนนะฮะท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็ได้ทำมาแล้วผมไม่สนแน่นอนฮะว่าเตียงผมจะแตกไม่แตกไม่สนนะ บุกไปสีทองเอ้ยไปเอาทองอย่างเดียวฮะเฮ้ย สีเขียวแตกไอ้สัตว์เอ้ยมึงทำอะไรกันวะเพื่อน ต่อดิต่อดิ ต่อดิหัวร้อนแล้วว่ะ เฮ้ยต่อไปเร็วดิจะฆ่ามันเนี่ยเฮ้ย เร็วเร็วเร็ว เร็ว อุ้ยมึงช้าว่ะ ดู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  ไปแล้ว ชีวิต คิดสั้นทำไม เมื่อกี้โดดฆ่าตัวตายทำไม ไอ้ห่าเอ้ย โอเคนะครับก็ เกิดไม่ได้แล้วนะฮะก็ตายที่เรียบร้อยนะก็เหาะได้เกิดไม่ได้แล้วนะ โอเคนะผมต้องขอจบคลิปเพียงนี้ฮะส่วนใคร ที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปของผม ใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ผมเขียนด้านล่างเลยนะครับโอเคผม ขอลาไปก่อนแล้วฮะตอนนี้หัวเป็นไฟแล้ว หัวผมจะล้านแล้วผมไหม้หมดแล้ว <laughs> ไปแล้วฮะ บาย